สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนวิธีการแก้ Deadlift แล้วหลังงอนะครับ จริงก็มีวิธีการแก้มากมายฮะแต่ว่าวิธีการที่ผมคิดว่ามันอาจจะง่ายหน่อยสำหรับคนที่ยังจะจับ feel ความรู้สึกกล้ามเนื้อตัวเองได้ไม่มาก อาจจะเป็น beginner นะครับท่านี้ก็จะช่วยได้พอสมควรนะครับทำให้เราได้เรียนรู้ว่าโอเค ช่วงไหนมันขยับยังไงสร้าง awareness ต่างๆ ให้กับกล้ามเนื้อเรานะครับ ก็เราเปิดด้วยการ deadlift ที่ อาจจะหลังงอก่อนนะครับ หลังงอก็อาจจะมีอันตรายบ้างนะฮะอันตรายที่เกี่ยวกับเรื่องอถ้าน้ำหนักมันโหลดผิดที่ผิดจังหวะ กล้ามเนื้อตึงนะตอนนั้นพอดีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการ ป๊อกหักอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งผมเคยโดนมาแล้วนะครับ หลังหลังหักไปนะครับ แล้วก็เป็นอัมพาตไปอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เรียนรู้ใหม่นะครับไม่เป็นไรเรากลับมาแก้ได้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าผิดเอาที่ผิดก่อนนะหลังมันก็จะงอเป็นแบบ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราก้มไปก็จะ งอไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จริง ๆ เนี่ย มันไม่ควรจะงออย่างนี้ครับ มันไม่ควรจะงอเป็นกุ้ง มันควรจะ ตรงอย่างนี้นะครับ อ่ะเล่มาดูข้างๆ มาดูข้างหลังก็ได้ อ่า นี่มันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงๆอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ งออย่างนี้นะครับ วิธีแก้เนี่ย บางคนไม่ทราบว่าต้องเอ้ยเชิดอกทำยังไงทำไม่เป็นนะครับ มีมีมีประเภทที่ยังแบบมือใหม่จริง ๆ นะครับ เขาอาจจะแบบไม่ทราบว่าเฮ้ยต้องเชิดอกคืออะไรยังไง ให้เอาดัมเบลมานะครับเอาดัมเบลนี่ ลูกเบาๆไม่ต้องไม่ต้องหนักนะครับขอแค่พอมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ถือไว้ข้างหลังนะฮะ อันนี้เลยนะครับ คือชาท่านี้เนี่ยชื่อว่าเอ่อ dumbbell behind behind the back นะครับ behind the back hip hinge นะครับ hip hinge hip hinge ก็คือคือการถอยสะโพกนะครับ เราก็ทำการเนี่ยถือดัมเบลไว้อย่างเงี้ยฮะถือไว้ประสานไว้กับมือเราอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถอยสะโพกนะครับ คือดันก้นไปข้างหลัง อ่า เห็นไหม คือหลังผมมันก็จะไม่งอนะ มันก็ยังตรงอยู่ เพราะว่ามันมีน้ำหนักถ่วงไว้ข้างหลัง นะครับ แล้วเราก็ดันสะโพกกลับมาเป็น hip extension กลับมา ปึ๊บ เอาใหม่ hinge นะครับ อืมทำเงี้ยประมาณสักสิบยี่สิบครั้งนะครับ คือทำแค่ให้เราเราจำได้นะครับ ถือไว้อย่างนี้ แล้วก็ดันก้นไปข้างหลัง ก็เชิด เราจะรู้สึกเลยครับว่าหลังส่วนบนของเราเนี่ย มันตรงนะครับ แล้วก็มีการเกร็งถูกใช้งาน นะครับ อ่า แล้วเสร็จแล้วพอเรากลับไปเล่นเจ้าตัว บาร์เบลใช่ไหม เราก็เอาความรู้สึกเดิมนะครับ ที่เราเล่นกับดัมเบลเมื่อกี้มาใส่ในบาร์เบลนะครับ มันก็จะเป็น ปึ๊บ แล้วเราก็แค่เปลี่ยนมือนะครับ มาจับ เนี่ยคือง่ายมากเลยนะฮะเป็นวิธีการแก้หนึ่งสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ทราบว่าการแก้หลังงอในท่า deadlift ทำยังไง ลองฝึกดูนะครับ